กรูด้าแข้งไบรตันเปิดใจฝันอยากจะสวมเสื้อลิเวอร์พูลลุยศึก UCL สักครั้งหนึ่งในชีวิต เงินมาจากไหนเจาะลึกเบื้องหลังลิเวอร์พูลกล้าทุ่ม 55 ล้านปอนด์คว้าตัวเจเรมี่ ชัคเกตได้ยังไง ประธานอินเตอร์จ้วกลิเวอร์พูลทำทีมปั่นป่วนเรื่องของดมฟี่นะ 5 ข้อรู้จักเจเรมี่ ชัคเกตกองหลังอนาคตไกลว่าที่แข้งใหม่ของลิเวอร์พูล
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยบรันยานกรูด้ากองกลางดาวรุ่งของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนได้ออกมาเปิดใจแบบที่ไม่กักยอมรับนะว่าความฝันสูงสุดในอาชีพก็คือการได้ลงเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและการก้าวไปค้าแข่งกับสโมสรยักษ์ใหญ่ของยุโรปโดยหนึ่งในทีมที่เขาหมายตาก็คือลิเวอร์พูลโดยการรายงานจากสกายเยอรมนีระบุเลยว่ามิดฟิลด์วัย 21 ปีรายนี้เพิ่งก็ย้ายจากบุนเดสลีกามาร่วมทีมนกนางนวลด้วยค่าตัวอยู่ที่ 31.5 ล้านยูโรเมื่อปี 2024 ยังคงถูกจับตามองจากวงการลูกหนังเยอรมนีแม้ยังคงไม่สามารถจะยึดตำแหน่งตัวจริงในครั้งนี้ได้อย่างถาวรโดยนับตั้งแต่มาเล่นแดนอังกฤษเขาทำได้ 4 ประตูกับอีก 8 แอสซิสต์จากการลงสนาม 45 นัดและก็ฤดูกาลนี้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเพียงแค่ 35% ของเกมทั้งหมดเท่านั้น อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวไม่อาจจะหยุดความฝันของกรูด้าได้เจ้าตัวเผยชัดเจนแล้วว่าความฝันที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของผมคือการได้เล่นแชมเปี้ยนลีกและก้าวไปเป็นนักเตะในทีมชาติชุดใหญ่ผมอยากจะเล่นให้กับสโมสรระดับท็อปอย่างไบเยิร์นมิวนิก เรอัลมาดริด บาร์เซโลนาและก็ลิเวอร์พูล ชื่อของไบเยิร์นมิวนิกถูกพูดถึงเป็นพิเศษเนื่องจากว่าก่อนจะย้ายไปที่ไบรตันเจ้าตัวเคยตกเป็นเป้าหมายของทีมดังแห่งแคว้นบาวาเรียโดยที่กรูด้ายอมรับนะว่ามีความสนใจจริงแน่นอนว่ามีความสนใจในช่วงแรกนะแต่ผมคงจะพูดอะไรที่มากกว่านี้ไม่ได้สุดท้ายเป็นไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนที่ปิดดีลคว้าตัวไปครอบครองซึ่งปัจจัยสำคัญสำหรับกรูด้านั้นไม่ใช่แค่เรื่องของค่าตัวเลขเท่านั้นเหตุผลหลักก็คือสโมสรและผู้จัดการทีมต้องการผมจริงๆตั้งแต่วันแรกแล้วผมประทับใจทั้งสนามซ้อมทีมงานและก็กุนซือนั่นคือสิ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจย้ายมาที่นี่ทั้งนี้อนาคตของมิดฟิลด์ดาวรุ่งรายนี้ยังคงเปิดกว้างอยู่และคำสารภาพล่าสุดก็ยิ่งทำให้แฟนบอลของแดนลิเวอร์พูลเองนั้น จับตาดูเส้นทางของเขาอย่างใกล้ชิดว่าความฝันในการสวมเสื้อลิเวอร์พูลจะกลายเป็นจริงในวันใดวันหนึ่งในครั้งนี้หรือไม่ หลังจากที่ทุ่มกว่า 400 ล้านปอนด์ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาลิเวอร์พูลยังคงเดินหน้าดีลยักษ์ใหญ่ต่อเนื่องกับการที่จะคว้าตัวเจเรมี่ ชัคเกตค่าตัวอยู่ที่ 55 ล้านปอนด์คำถามคือพวกเขายังคงมี เงินพอจะได้อย่างไรและดีลนี้กระทบกับการเงินสโมสรมากน้อยแค่ไหนการคว้าตัวเจเรมี่ ชัคเกต ด้วยค่าตัว 55 ล้านปอนด์อาจทำให้แฟนบอลตั้งคำถามทันทีนะว่าลิเวอร์พูลเอาเงินมาจากไหนหลังจากที่เพิ่งทุ่มงบกว่า 400 ล้านปอนด์ไปในตลาดนักเตะช่วงซัมเมอร์ก่อนหน้านี้ คำตอบเริ่มต้นจากรายได้ระดับประวัติศาสตร์ฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลทำรายได้สูงถึง 702 ล้านปอนด์นะฮะซึ่งเป็นตัวเลขที่สูงที่สุดในบรรดาสโมสรอังกฤษเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรรายได้ก้อนนี้เกิดขึ้นจากหลายปัจจัยทั้งผลงานในสนามการขยายแอนฟิลด์รายได้เชิงพาณิชย์และก็กิจกรรมในวันที่ไม่ใช่วันแข่งขันโดยยิ่งไปกว่านั้นรายได้ยังคงมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นจากสัญญาฉบับใหม่ที่กำลังเดินหน้าในครั้งนี้อยู่รวมไปถึงดีลผู้ผลิตชุดแข่งขันกับ Adidas ซึ่งถือเป็นหนึ่งใน สัญญามูลค่าสูงของวงการฟุตบอลยุโรปแม้ว่าค่าเหนื่อยรวมของสโมสรจะทะลุกว่า 400 ล้านปอนด์ในฤดูกาล 2024 เป็นครั้งแรกแต่เมื่อเทียบกับรายได้ที่เพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดสัดส่วนค่าแรงต่อรายได้กลับลดลงมาอยู่ที่ 60% ซึ่งก็เป็นระดับต่ำที่สุดในรอบ 6 ปีและยังคงอยู่ในกรอบที่สโมสรชั้นนำใช้ควบคุมความเสี่ยงทางการเงินอีกหนึ่งปัจจัยก็คือการขายนักเตะซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ลิเวอร์พูลนั้นขายผู้เล่นออกไปหลายรายไม่ว่าจะเป็นหลุยส์ ดิอาซ ดาร์วิน นูนเญซ จาเรล คอนซาไปรวมไปถึงนักเตะคนอื่นๆรวมรายได้จากการขายเกือบ 200 ล้านปอนด์ซึ่งไม่เพียงพอจะช่วยเติมเงินสดเข้าสโมสรแต่ยังลดภาระค่าเหนื่อยระยะเวลายาวอย่างมีนัยสำคัญเมื่อรวมทุกปัจจัยเข้าด้วยกันการลงทุนเพิ่มเติมอีก 55 ล้านปอนด์เพื่อคว้าแจ็คเกจนั้นจึงยังอยู่ในขอบเขตที่ลิเวอร์พูลบริหารได้ทั้งในเชิงงบประมาณและก็โมเดลการเงินพึ่งพาแบบพึ่งพาตนเองซึ่งเดี๋ยวนี้จึงไม่ใช่การเสี่ยงเกินตัวแต่ก็คือการใช้ความได้เปรียบทางรายได้แปลงเป็นการลงทุนในระยะยาวในแนวรับเพื่อที่จะรองรับการรีบิวทีมที่เริ่มต้นมาตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาในครั้งนี้ อารันไงจูเซเป้ มาราต้าประธานสโมสรอินเตอร์มิลานก็ยืนยันหนักแน่นนะว่าไม่มีทางนะฮะที่เดนเซล ดุมฟรีจะย้ายไปร่วมทีมลิเวอร์พูลวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะและก็พร้อมพิจารณาติดต่อไปยังตัวนักเตะของทีมดังจากอังกฤษว่าเป็นการกระทำที่ขาดความเหมาะสมกลายเป็นประเด็นร้อนในวันสุดท้ายของตลาดซื้อขายนักเตะช่วงเดือนมกราคมเมื่อมีข่าวเชื่อมโยงว่าหงแดงลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจดันเซล ดุมฟรีแบ็คขวาจอมบุกทีมชาติเนเธอร์แลนด์ของอินเตอร์มิลานเพื่อที่จะมาเสริมแนวรับที่กำลังเผชิญกับวิกฤตอาการบาดเจ็บของทั้งเจเรมี่ ฟิมปงและก็คอนเนอร์ แบชลีอย่างไรก็ตามจูเซเป้ มาราต้าประธานทัพงูใหญ่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมกับการโชว์เซเรียอา ว่าเดี๋ยวนี้จะไม่มีวันเกิดขึ้นโดยระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลสนใจเดรุมฟี่อย่างนั้นเหรอซึ่งการโทรศัพท์ติดต่อบางสายมันก็ก้ำกึ่งกับความไม่ถูกต้องทำกันแบบกระทันหันซึ่งก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยนอกจากทำให้สถานการณ์ในทีมนั้นขาดเสถียรภาพไม่ทีทางอย่างแน่นอนนะฮะเมื่อเดรุมฟี่จะยังคงอยู่กับเราที่อินเตอร์ต่อไปมาราต้าได้ย้ำโดยมีการรายงานข่าวเสริมบอกว่าลิเวอร์พูลเองนั้นก็ไม่ได้มีเจตนาจะปล่อยเคอร์ติสโจนออกจากทางทีมในดีลสลับ ตัวตามที่เป็นข่าวและก็ได้เบนเข็มไปหาเป้าหมายรองอย่างหน้าของรุสชาเรลเกเรชูดาประกันหลังชาวดัชของแอร์เบรชิกที่สามารถจะเล่นได้ทั้งแบ็คขวาและก็เซนเตอร์แบ็คทว่าการเจรจาขอยืมตัวนั้นดูจะเป็นไปได้ยากเนื่องจากว่าติดปัญหาเรื่องของข้อตกลงระหว่างสโมสร แม่กับทีมที่ยืมตัวอยู่ในปัจจุบันในครั้งนี้ ทำความรู้จักกับเชเรมี่ ชาเกตดาวรุ่งแนวรับแบรนด์วัย 20 ปี หลังจากที่มีการรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลตกลงคว้าตัวล่วงหน้าค่าตัวรวมแล้วสูงสุดอยู่ที่ 60 ล้านปอนด์โดยกระแสข่าวจากฟาบิชิโอ โรมาโน่ระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลบรรลุข้อตกลงล่วงหน้าเพื่อจะคว้าเจเรมี่ ชาเกตจากสตาร์แบรนช์ด้วยค่าตัวเบื้องต้นอยู่ที่ประมาณ 55 ล้านปอนด์คือ 2,557.5 ล้านบาทบวกโบนัสอีกประมาณ 5 ล้านปอนด์หรือประมาณ 232.5 ล้านบาทแต่ประเด็นสำคัญก็คือนี่คือกองหลังแบบไหนเพราะว่าพวกเขาและก็เหตุใดจึงถูกยกให้เป็นอนาคตของเกมรับสมัยใหม่ต่อไปนี้คือ 5 เรื่องที่ควรจะรู้เกี่ยวกับแข้งรายนี้เริ่มกันที่ 1 กันก่อนก็แล้วกันประวัติความเป็นมาชาเกตเนี่ยเกิดที่เมืองบงลีประเทศฝรั่งเศสวันปี 2005 เข้ากับระบบเยาวชนของแบรนช์ตั้งแต่ปี 2019 และก็มีส่วนสูงถึง 188 เซนติเมตรพิกัดไล่เลี่ยว่าที่รุ่นพี่อย่างเฟอร์จิล ฟานไดค์และก็อิบราฮิมา โกนาเต้ที่สูง 195 เมตรเท่ากัน ต่อมาข้อที่ 2 ตำแหน่งที่เขาถนัดนะเขาคนนี้เล่นตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กโดยตามธรรมชาติถนัดเท้าขวาเล่นได้ทั้งตัวกลางด้านขวาหรือกระทั่งฝั่งซ้ายภายใต้ระบบหลัง 3 ในครั้งนี้ก็เป็นได้ ต่อมาข้อที่ 3 สไตล์การเล่นแบบกองหลังยุคใหม่จุดเด่นคือการเล่นลูกกลางอากาศการพาบอลขึ้นจากแดนหลังและความสบายใจเวลาที่อยู่กับบอลสมดุลทั้งเกมรับและก็การขึ้นเกม ตามสไตล์กองหลังยุคใหม่ ต่อมาข้อที่ 4 เส้นทางกับทีมชุดใหญ่ของทางด้านของฝั่งแบรนช์โดยขาลงเนี่ยเขาลงเล่นนัดแรกให้กับทางทีมชุดใหญ่เมื่อ 13 มกราคม 2024 และก็กลายเป็นตัวหลักในช่วงปลายฤดูกาล 2024 ฤดูกาลนี้พลาดในลีกเอิงเพียงแค่ 2 จากทั้งหมด 19 นัด รวมทุกรายการลงเล่น 30 นัด ทำไป 1 แอสซิสต์ยังไม่เคยยิงประตูได้เลย และสุดท้ายข้อที่ 5 นะผม ศักยภาพที่ถูกพูดถึงนอกสนามในครั้งนี้ ในเกม EA Sport FC 26 นั้น เขามีเรตติ้งอยู่ที่ 76 และก็ศักยภาพสูงถึง 84 ค่าพลังเด่นก็คือการกระโดด ความแข็งแกร่งและก็การแท็กเกิลสะท้อนภาพกองหลังที่ถูกมองว่าพัฒนาได้อีกมากมายในอนาคตอันใกล้นี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไป ขอบคุณทุกคนที่ได้มาฟังกันครับ